สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวห้องเช่านะคะ ปรับปรุงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกัน นี่ก็จะเป็นกระเบื้อง กระเบื้องกระเบื้องกระเบื้อง กระเบื้องลายดอก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น กระเบื้องห้องน้ำ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกระเบื้อง ปูห้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ มันคืออะไร
ไปข้างในเลย
ข้างใน โอ้ยเหม็นเหม็นสี อันนี้กำลังทา
ทาสีลูก
ทารองพื้น
ใช่
ก่อนที่จะทาสี เอาทาทับสีเก่าเลย
อืม
ตอนนี้กำลังทารองพื้นในห้องน้ำ
อืมห้องน้ำ
ลายใหญ่มากเลย
อืม
อุ้ย นี่
เอาอีกแล้วไปชื่อ เลอะอีกแล้ว
อีอะไรนี้มันติดมือ นี่นะคะจะเป็นเสาเสาแล้วก็มีไฟฟ้าปิดไว้ ไปดูห้องครัวกันเลย โอ้เหม็นสีว่าตอนนี้แล้วก็มันเปื้อนมือ เปื้อนมือ
อืม
ไปดูกัน ไปดูห้องครัว
เราได้ใช้สีเหรอ
ใช้สี เดี๋ยวโชว์สิ มันดิกระสึก โอเคไปดูห้องครัวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวเล็กๆนะมันเล็กมาก เล็กกระเจี๊ยบ มันจิ๋วมากเลยอะเอาไว้ทำอาหารแล้วก็มีเครื่อง
ซิงค์ลูก
ซิงค์ล้างจานมีหลอดไฟด้วย แล้วก็มีงูด้วย
อืม
งูดิ้ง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  แล้วก็เป็นประตูก่อน อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะเนี่ยเหล็กเหรอ
จ้า
เหล็ก แบบนี้ เพื่อให้หายใจออก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็มีปูนแล้วก็มีอิฐ อันนี้ก็ทำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไม่เสร็จนะคะจะเป็นโครงมัน ยังเป็นปูนปูปูนก็ยังไม่แห้งอยู่นะคะ แบบนี้เลย ดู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  เป็นเป็นปูน มันไม่ออก อันนี้ก็จะเป็นดินทรายดูดูดู
ดินทราย
ดินทรายแล้วก็มีถังแล้วก็มีหินนิดหน่อย ดินทรายแล้วก็ให้ตาลกับป๊อปปี้เล็ก <laughs> ตอนนี้ไฟเอ้ยตอนน้ำตก
น้ำตกลูก
น้ำตกแล้ว
ยังไม่ต่อไฟ
ยังไม่ต่อไฟแล้วก็มีน้องแคนดี้กับน้องเดนนี่ อันนี้น้องแดนนี่อันนี้น้องแคนดี้ แล้วก็มีน้องแมวเหมียว มันชื่อว่า ชื่อว่าอะไรดี <laughs> มันชื่อว่าเจ้าตู่ หมามันชื่อว่า น้องน้องกาแฟ นกสองตัวชื่อว่า กิ๊กกระจ๋อย <laughs> แล้วก็มีสวนดอกไม้ ดอกไม้เห็นไหมคะดอกไม้ ดอกไม้ตุ๊ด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  นี่นะคะก็จะเป็นสวนหย่อมใหญ่ๆ
ปลูกผักสวนครัวลูก
บวกไม่ใช่พัก
ปลูกดอกไม้ด้วย
มันเป็นต้นไม้ดอกไม้ อันนี้ก็คือเหล็กดัดไฟ <laughs> สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อีฟด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย